โพชฌังโค
สติสังขาโตธัมมานัง
วิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิโพชฌังคาจตถาปเรสมาธุเปกโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมทักขาตาภาวิตาภหุลีกตาสังวัตตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมเยนาโทโมคัลลานันจกัสสปังคิลานเนทุกขิเตทิสวาโพชฌังเคสัตตเทสยิเตจตัง
อภินันทิตวา
โรคามุจจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาภิเครัญเยนาภิปิริโตจุนทัตเทเรนตันเยวพนาเปตวาน
สาธรัง
สัมโพธิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิฐานโสเอเตนะสัญ
จวัชเช
นะโสติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธาตินันนามปิมเหสินังมัคคาหตกิเลสาวปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา